ที่พักของเรานะคะเพื่อนๆอยู่ใจกลางเมืองนะคะ สะดวกสบายมากๆค่ะ ที่พักถือว่าโอเคเลยทีเดียวค่ะ ก็มาชมบรรยากาศการเที่ยวจังหวัดน่านนะคะเพื่อนๆ ต่อจาก EP ที่แล้วที่เราพาเพื่อนๆไปเที่ยวดอยสะกาดค่ะ วันนี้นาน่าจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวตัวเมืองจังหวัดน่านนะคะ จะพาไปกราบไหว้พระไปดูวัดต่างๆ ที่สวยงามในจังหวัดน่านนะคะ เราจะได้กราบไหว้พระขอพร ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยคุ้มครองเรา ขอความสิริมงคลให้แก่เราด้วยค่ะ วัดแรกที่เรามาไหว้พระขอพรที่เพื่อนๆเห็นในขณะนี้นะคะ มีชื่อว่าวัดภูมินทร์ค่ะ เป็นวัดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงมากๆค่ะ เป็นวัดสำคัญของจังหวัดน่านที่อยู่คู่เมืองน่านมากว่า 400 ปี ใจกลางพระอุโบสถ ประดิษฐานพระประธานจตุรพักตร์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวน่านต่างให้ความเคารพและศรัทธา เป็นพระพุทธรูปศิลปะสุโขทัยสีทองอร่าม 4 องค์ค่ะ
ภายในวัดก็จะมีการอธิบายวิธีการกราบไหว้บูชาบทสวดบูชานะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูใกล้ๆเลย โอเคนี้ก็จะเป็นรูปพันธบัตรใน สมัยเก่าก่อนของเรานะคะ สงครามเอเชียบูรพาเกิดขึ้นในปีพ.ศ. 2484 ด้วยเหตุผลทางการเมืองและการทหารประเทศไทยจำเป็นต้องเข้า ร่วมรบกับกองทัพญี่ปุ่นจนเป็น ผลทำให้ต้องมีการปรับปรุงโครงสร้างของระบบการเงิน และมีการจัดตั้งธนาคารแห่งประเทศไทย ในเวลาต่อมาโดยที่ทางการไม่สามารถปฏิบัติต่อกับโรงพิมพ์ธนบัตรในประเทศอังกฤษได้รัฐบาลไทยจึงขอให้ทางฝ่ายญี่ปุ่นจัดพิมพ์ธนบัตรให้ธนบัตรชนิดราคา1 บาทนั้นทางการได้กำหนดให้ใช้ในรูปโบสถ์ของวัดภูมินทร์จังหวัดน่านเป็นภาพด้านหน้าของธนบัตรนะคะ ธนบัตรที่ออกแบบในรุ่นเดียวกันนี้จัดว่าเป็นธนบัตรแบบ 5 ซึ่งเป็นธนบัตรที่ไม่มีลายน้ำและใช้ระบบพิมพ์แบบเส้นราบโดยเหตุที่ความขาดแคลนทางด้านกระดาษ ตลอดจนหมึกพิมพ์สีต่างๆ ทวีขึ้นในขณะนั้น ธนบัตรแบบ 5 ที่พิมพ์ขึ้นในตอนปลายของสงครามจึงมีสีสันแตกต่างกันไปจากรุ่นก่อนที่ออกในระยะแรกของสงครามจนเห็นได้อย่างชัดเจน นี่คือการอธิบายเกี่ยวกับธนบัตรไว้นะคะค่ะก็เป็นความรู้ที่เราควรจะได้รับทาง ประวัติศาสตร์ของทางเรานะคะของไทยเรา
ในพระอุโบสถจะปรากฏภาพจิตรกรรมฝาผนังลายเส้นทั้ง 4 ด้าน เป็นศิลปกรรมแบบไทยลื้อ คนพื้นเมืองเรียกว่าหูบแต้ม เลื่องลือกระซิบรักเมืองน่าน ภาพที่สะดุดตาและมีชื่อเสียงคือปู่ม่านย่าม่านและนางศรีไว ภาพวาดแสดงถึงพุทธชาดกตำนานพื้นบ้านและความเป็นอยู่ของชาวน่านในอดีต
ก็จะมี การกั้นไม่ให้เข้าไปสัมผัสด้านในนะคะ เพราะว่าภาพวาดเหล่านี้เป็นภาพวาดที่แบบมีอายุเป็นร้อยปีเลยทีเดียวค่ะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวรอคุณพ่อก่อน เดี๋ยวเราไปปั่นจักรยานกันต่อเนาะ ปั่นจักรยานเที่ยวกันต่อนะคะ <laughs> มีน้องหมาด้วย น่ารักจังเลย
นี่ครับเราออกมาจากที่พักนะครับ ด้านหลังที่พักแล้วก็มาวัดภูมินทร์เรียบร้อยแล้วนะครับ ปั่นจักรยานมาถึง ศูนย์บริการอุทยานแห่งชาติจังหวัดน่าน แต่ก็เป็นศูนย์บริการ นักท่องเที่ยวเมื่อคืนเราก็มาเก็บภาพมาถ่ายรูปกันแถวนี้นะครับเนี่ย
มีเด็กด้วยค่ะ มีน้อง
น้อง3 ขวบกับ5 ขวบ
5 ขวบ แต่ผู้ใหญ่มี2 คน ใช่ค่ะ
ไปซื้อตั๋วมาแล้วครับนี่ช่องที่ซื้อตั๋วก็อยู่ตรงนู้นนะครับ ช่องที่ซื้อตั๋ว
โอเคเห็นแล้ว
นี่นะครับช่องที่ซื้อตั๋ว ก็ได้ตั๋วมาแล้วครับ
สี่ใบสี่คน
เด็ก คนละ15ผู้ใหญ่คนละ40นะครับก็ทั้งหมดก็เป็น90 บาทครับ
ก็จะมีรอบบอกอยู่ด้านหลัง เราไปรอบ 10:30
เช้าคือ 9:30 รอบแรกนะครับรอบ2 10:30รอบที่3เป็นช่วงบ่าย บ่ายโมงครึ่ง รอบที่4บ่าย 2:30
ดูนักท่องเที่ยวอ่ะ เดินกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลยเห็นปะคะอยู่ไกลๆนู
เอาละ
่น
มาแล้วรถรางมาแล้ว
มาแล้ว อันนี้มาส่งลูกค้า มาส่งนักท่องเที่ยว ส่วนของเรากำลังจะออก เดี๋ยวรออีกประมาณ 5 นาที
จิตรกรรมวัดภูมินทร์แดนดินส้มสีทอง เรืองรองพระธาตุแช่แห้ง เดี๋ยวก่อนอื่นนะต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองน่านเจ้า น่านนครแห่งความสุขเมืองเก่าที่มีชีวิต เมืองโรแมนติกล้านนาตะวันออก ตัวน้องมีจื่อว่ากิ๊กนะเจ้าทำหน้าที่เป็นผู้บรรยาย ส่วนโชเฟอร์ที่ขับรถรางจื่อว่าปิตอ
ครับ
ถ้าน้องอู้กำเมืองจะอีงงก็เจ้า
มืดนะย้อนสอนเลย
ใช่ไหม
อันน้อยจะขออนุญาตใจเป็นภาษากำเมืองให้เข้ากับบรรยากาศ
มืด
เดี๋ยวแนะนำตีแรกก่อนเจ้าทางด้านซ้ายมือเป็นควงเมืองน่าน ควงแปลว่าลานโล่งกว้าง ในสมัยอดีตจะได้เป็นการจัดรัฐพิธีต่างๆต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองกันในสมัยอดีต ซึ่งในปัจจุบันนี้ได้เปลี่ยนเป็น ลานกิจกรรมของคนจังหวัดน่านนะเจ้า เพราะถ้าเมื่อไรที่มีถนนคนเดินก็จะมีการนำขันโตกเข้ามาตั้งอยู่ในลานโคงเมืองนี่แหละเจ้าเพื่อนักท่องเที่ยวสามารถมานั่งรับประทานอาหารกันได้ การนั่งขันโตกถนนคนเดินมีศุกร์เสาร์อาทิตย์นะเจ้านั่งได้ฟรีบ่มีเก็บค่าใช้จ่ายเพิ่ม
ตรงนี้แหละ
ใช่ค่ะ ถ้าจะเริ่มนั่งได้อยู่ที่เวลาสักประมาณ5 โมงเย็นนะคะนักท่องเที่ยว ถ้าว่าตามเส้นทางตรงนี้เนี่ยเปิ้นจะมีแหล่งที่เปิ้นรวบรวมเป็นพวกของฝากของที่ระลึกเมืองน่านเอาไว้นะเจ้า แล้วก็จะมีเป็นการเคลียร์สำหรับพื้นที่การจอดรถในตอนแลงด้วยเพื่อที่จะตั้งโต๊ะน้อยๆแล้วจะเหมือนอารมณ์เหมือนถนนคนเดินขนาดย่อมนะคะ แต่ว่าถ้าถนนคนเมืองเนี่ยเปิ้นจะมีการตั้งโต๊ะทุกวันเลยนะเจ้า เปิ้นจะเริ่มเปิดตั้งแต่สักเวลาประมาณ9 โมง ปลายๆนะเจ้า9 โมง10 โมงนะคะแล้วก็ปิดบ่เกิน 3 ทุ่มครึ่งนะเจ้า
นี่นะเนี่ย ซอย
<laughs> ถัดมาเจ้าถ้าเป็นบริเวณตรงนี้จะมีวัดเก่าแก่อยู่หนึ่งวัดเปิ่นมีชื่อว่าวัดมิ่งเมือง ถ้าวัดมิ่งเมืองเนี่ยจะเป็นลักษณะลายปูนปั้นสีขาวนะเจ้าทางด้านซ้ายมือนี่เลยเจ้าเมืองน่านประดิษฐานอยู่ในศาลาจตุรมุขเป็นไม้สักทองสูง3 เมตร2คนโอบ ซึ่งถ้าวิธีการที่จะบูชาผ้าสีนะเจ้าสามารถบูชาได้หลังที่สถานก็จะมีจุดเฮอแต่ว่าทางด้านหน้านี้จะเป็นจุดคัดกรอง ในกรณีที่มีนักท่องเที่ยวใส่กางเกงขาสั้นกระโปรงสั้นไม่เป็นไรนะคะ เขาจะมีเป็นผ้านะคะเป็นเหมือนผ้าถุงให้สวมใส่ได้เลยเรามีการฆ่าเชื้อตลอดแน่นอนนะเจ้าบ่ต้องห่วงเจ้าดู
นี้รถรางก็พาเรามาที่วัดศรีพันต้นนะคะ ทางนี้ลูกทางนี้วัดอยู่ทางนี้ลูกวัดสวยๆทางนี้อาทุจ้าหรือยังทุจ้า อันนี้ก็จะเป็นเรือโบราณมั้ง เรือโบราณหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆมีเรืออยู่ในวัดด้วย เรือหางยาว ค่ะ เราก็จะเข้าไปกราบ พระ ข้างในกันค่ะ เลย สวยมาก ขอบคุณครับทุกจ้าทุกค่ะ มือข้างซ้ายอีกข้างหนึ่งค่ะอีกข้างหนึ่ง ทำนี้ สาธุทุจ้าขอบคุณค่ะ
หลังเป็นบ้านของเจ้าผู้ครองนครน่านในสมัยอดีต อยู่ทางด้านขวามือเจ้า เป็นคูเมืองอยู่ทางด้านลุ่มตรงนี้เลยเป็นห้องน้ำนี่นะเจ้า ในสมัยอดีตใจเป็นกับดักศัตรูเจ้า ถ้าของเมืองน่านเขา ใจเป็นขวากหนามมดแดงหรือว่ามดส้มในการดักศัตรูเอาไว้ในสมัยก่อน เดี๋ยวนอกจอเป็นเวลา10 นาทีเจ้า
ตอนนี้เราก็มาที่วัดสวนตาลนะคะ วัดสวนตาลหน้าโน้นก็จะเป็นบ่อน้ำทิพย์นะคะ นี่คือทางเข้าวัด โอเค วัดสวนตาลก็จะมีต้นตาลเป็นเอกลักษณ์เนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้พระข้างในกัน
วัดสวนตาลครับ ความเชื่อ จะมีความเชื่อกันว่าใครต้องการลูกนะครับ ให้มาขอ ที่นี่จะศักดิ์สิทธิ์ด้านนี้นะครับ
โอเคไหมคะ ไปวัดไหนต่อ ไปไหนต่อดี กลับเลยไหม กลับไหม ไม่กลับ ไม่เอา
แอวแล้วนะเจ้าแล้วก็เกิดความเมื่อยล้านะคะอยากพักผ่อนหย่อนใจหรือว่าอยากนวดแบบสปาโบราณสปาพื้นเมืองนะคะที่เป็นกลิ่นธรรมชาตินะคะด้วยนะคะสี่แยกไฟแดงตามด้านหน้านี่เจ้าถ้าเลี้ยวซ้ายไปแอวสายน่านเหนือได้นะเจ้า วนอุทยานแห่งชาติถ้ำผาตูบหอศิลป์ริมน่านของอาจารย์วินัยปราบลิปูเจ้า แล้วก็จะมีวัดกงเจ้าวัดกงนี่ติอำเภอตะวังผาล่ะ ถ้าวัดกงเปิ่นนอกเหนือจากการที่จักเอาไว้ในน้ำก็กลัวหนาว จักเอาไว้บนปื้นฟ้าอากาศกลางหาวก็กลัวหมอกเหมยซ่อนดาวลงมาขลุ่ม จักเอาไปใส่ในวังควงคุ้มก็กลัวเจ้าปะใส่แล้วหลู่เอาไป ก็เลยฝากไว้ในอกในใจตัวใจปีนี้ จักฮือมันให้อาฮิอาฮิยามปีนอนสะดุ้งตื่นเววา ถ้าอยากบอกรักใครไม่ต้องยาวขนาดนี้ก็ได้นะคะ เอาเคล็ดลับไปสองคำก็ได้ค่ะง่ายมากเลยทำท่ากระซิบรักแล้วบอกเขาแค่ว่าอาฮิอาฮิแต่อันก็บอแล้วนะเจ้า แล้วก็ยิ้มหวานเลยนะคะน้องกี้ขออนุญาตบอกความหมายเขานิดนึงว่า <laughs> เขาจะเป็นเหมือนประมาณรำพีรำพันในใจค่ะว่าคิดถึงนะอยากเจอที่สุดเลยคิดถึงสุดหัวใจลองเอาไปใช้กันได้นะคะแต่ว่าก่อนจะเอาไปกระซิบรักคนที่บ้านรบกวนดูอารมณ์เขาด้วยนะคะทุกท่านค่ะ <laughs> เดี๋ยวไม่รู้ความหมายแล้วเรื่องนี้ยาวนะคะสำหรับวันนี้ค่ะศูนย์บริการนักท่องเที่ยวต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ไปเที่ยวด้วยกันค่ะขออนุญาตกล่าวคำอำลาในรูปแบบภาษาเมืองที่ว่าอยู่ก็ขอให้มีใจไปก็ขอให้มีโจกนะเจ้าทุกท่านขอบคุณทุกท่านนะเจ้าขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ไปก็ขอให้มีอะไรนะ อยู่ก็ขอให้
ตอนนี้เราก็ออกจากจุดบริการนักท่องเที่ยว หลังจากนั่งรถทัวร์เมืองเราจะไปที่วัด
ไป วัดมิ่งเมือง
มิ่งเมืองปั่นจักรยานไปกัน
ที่ศาลหลักเมืองครับเขาเรียกว่าวัดขาว
วัดขาว
ใกล้ๆกับวัด ใกล้ๆวัดทอง
โอเค ไปกัน
ไปโก้
เข้าไปข้างในไปกราบพระกัน ไป
หมุนขึ้นมาไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็วช้าๆเดี๋ยวคุณแม่ถ่ายไม่ทัน
ทันค่ะ
เห็นไหมครับ แล้วพอขึ้นไปสุดแล้วก็ถ่ายขึ้นไปให้ถึงยอดนะองค์สวยสวยองค์ทองอลามเลยนี
เอาให่ม่นะ
อันนี้ก็คือเสร็จสิ้นกระบวนความสาธุเนี่ยใช่ไหม ก็ได้ทั้งความชื่นใจ ก็ได้ทำบุญ อันนี้ ตรงนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์นะครับ เขาเรียกอะไรซุ้มอะไร ซุ้มลีลาวดี
หลังจากที่เราชมในส่วนของต้นจำปา100 ปีใช่ไหมเป็นหลักร้อยปีอะ ตรงนี้เราก็ปั่นมาชมพิพิธภัณฑ์กัน ขอโทษด้วยนะคะอาจจะไม่แน่นในส่วนของข้อมูล เนี่ยคุณพ่อกับตาต้าอยู่นู่น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปิดอ๋อไม่ได้เข้าไปชมเลย บาย จบ <laughs> เราก็ได้ชมแค่ด้านนอกพอผิวเผินเนาะ บาย
ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะคะ เพื่อที่จะซื้อตั๋วรถรางตรงนี้ค่ะ แล้วก็เราจะได้ท่องเที่ยวชมเมืองกัน
ขึ้นรถรางชมเมืองเหมือนเมื่อเช้าเนาะที่เราไปชมกันมาแล้ว
ข้ามเลยก็จะเป็นวัดภูมินทร์นะคะ
นี่
ตรงนี้ก็จะเป็นคนสวนแล้วเนี่ยคนสวน
โอเคครับ ไปวัดภูมินทร์ถึงแล้วนะครับ
มีอะไรจะบอกด้วย
แล้วก็ เรามีอะไรจะบอก ร้อนหรอก กระซิบ กระซิบรัก กระซิบรัก
กระซิบรัก
แล้วก็ทางนี้ครับ
อ้าวตรงนี้ก็จะเป็นมีภาพเขียน
เรือนหมอกฟ้า
ฟ้า
ขายภาพเขียน
บอกเล่าเรื่องราวต่างๆของจังหวัดน่านค่ะ คือเขามีจำหน่ายนะคะ มีขายด้วย
มองกล้อง เยี่ยม เอาละ ดีหันมายี่หวายี่หวามอง ตามอง
ชอบตรงไม้ไผ่มันใหญ่มากแล้วก็สวยด้วย
พี่บอกว่าพี่แก้มไม่แดงใช่ไหมพี่ดูก่อน แดงไหม เห็นไหม พี่โดนแดดจนพี่แก้มแดงเป็นสตรอเบอรี่อีกแล้ว พี่ดู
ผมเป็นจรวด
ไม่ใช่เหมียวเหมียวเหรอ
มันคือเหมียว
เหมียวเหรอ
เหมียวไฟอยู่ตรงนี้
<laughs> โอเคไปเดี๋ยวเราไปเข้าไปไหว้ศาลหลักเมืองกัน
แล้วซีต้าก็มี
เราก็กลับมาเที่ยวชมกันอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับศาลหลักเมืองค่ะ ก่อนหน้านี้เราได้ชมบรรยากาศภายนอกไปแล้วตอนที่เรานั่งรถรางนะคะ ตอนนี้เราจะเข้าไปชมด้านในนะคะ ดูความสวยงามต่างๆของสิ่งปลูกสร้างนะคะ และก็กราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยค่ะ
สมัยก่อนไม่มีเสื้อผ้าเหรอ <laughs> เด็กๆนี่ก็เข้าใจถาม
กลับแล้วครับป้าครับป้าไปยืนจับมือคุณแม่เลยมาลูกไปกลับแล้วลูก จับมือคุณแม่มา จับมือคุณแม่มาหน่อยเนี่ยกลับแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปหาอะไรทานกันหิวแล้ว ทำบุญแล้วถวายจตุปัจจัยแล้ว
ออกจากศาลหลักเมืองมาแล้วก็มาต่อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ที่ผมนั่งอยู่ร้านอะไรเนี่ยชื่อร้านอะไรเนี่ย
อร่อยมาก
เรียกร้านอะไร
ร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดเมืองน่านเฉยๆนี่ใช่ไหม
ก็ ที่ก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่เฉยเนี่ยนะ ไม่ได้ใส่ชื่อว่าชื่ออะไรอะไรกันนะของเราก็ก๋วยเตี๋ยวเป็ดนะ
โอเค ง่ายๆเรา
เดี๋ยว
อร่อย
ผมปักหมุดให้ก๋วยเตี๋ยวเป็ดเมืองน่านแล้วกันนะ
น้ำซุปอร่อยมาก อร่อยไหมลูก
อร่อยครับอร่อย
อร่อย เป็นไงบ้างคุณพ่อ
ไม่เล่นหรอก
อร่อยโอเค
อร่อย เด็กๆน่าชอบเลยหวานดี
นะ
ก่อนเดินทางกลับก็แวะมาเป็นรอบที่2สำหรับพิพิธภัณฑ์นะคะ คือความสวยงาม ความที่แบบดึงดูดให้เราต้องแวะ มีเยอะมากเลย ทั้งๆที่ต้องเดินทางกลับในคืนนี้แล้วนะคะ แต่เราก็ยังอยากมารับบรรยากาศช่วงเย็นๆดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง ก็คือความงดงาม ความน่าหลงใหลของจังหวัดน่านเนี่ย มีเยอะมากเลยเพื่อนๆ อยากจะมีเวลาสักเดือนหนึ่ง ก็คงจะยังไม่พอที่เราจะต้องท่องเที่ยวให้ครบทุกซอกทุก บรรยากาศของ ที่จังหวัดน่าน
นาน่าก็ขอเก็บบรรยากาศ กับเสน่ห์มนต์ขลังของต้นไม้นี้ ด้วยความทรงจำในรูปแบบวิดีโออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ซึ่งมันเป็นอะไรที่น่าหลงใหลมากๆเลย
สวยมากค่ะ เธอเข้ามากระชากหัวใจเวลาทุกครั้งที่เราได้พบกัน อยากจะสานสัมพันธ์กับเธอต่อไปให้ยาวนาน อยากหยุดเวลาเอาไว้ตรงนี้ หยุดประเดี๋ยวนี้ ตอนที่เราจ้องตาเป็นมัน พร้อมกับส่งสัญญาณว่าฉันชอบเธอ ต้องเพลงนี้เลย อยากหยุดเวลาไว้ตรงนี้มากๆเลย ชอบ ไม่อยากกลับเลย ไม่อยากกลับเลยกับเพื่อนๆ อยากอยู่ที่นี่นานๆ อากาศที่นี่แบบดี ดีงาม วิวสวย วิวดี อาหารอร่อย
มนต์เสน่ห์ของจังหวัดน่านเมืองน่านนี่แหละค่ะ มีเยอะแยะมากมายเลยให้เราประทับใจได้ทุกช่วง ทุกเวลาทุกสถานที่ที่เราไปนะคะ ความรู้สึกความอบอุ่น หรือความสวยงามต่างๆ จะตราตรึงในใจเราตลอดไป และจะบอกเลยว่าสำหรับทริปนี้นะคะ คลิปวิดีโอนี้ที่ทำวันนี้ก็คือเป็นการท่องเที่ยวในตัวเมือง ในตัวจังหวัดที่จะมีวัดสวยงามมากมายให้เราได้ชม และก็กราบไหว้สักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ขอพรเป็นสิ่งยึดเหนี่ยว แล้วก็ทำให้เรามีความสบายใจนะคะเพื่อนๆสำหรับตรงนี้เราจะมีบรรยากาศในส่วนของตอนกลางคืน เราจะไปเที่ยวชมตลาด คนถนนคนเดินค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวนาน่าจะส่งบรรยากาศอีกทีนึงในคลิปต่อไปนะคะ ถ้ากลัวเพื่อนๆจะเหนื่อยเมื่อยสายตา เดี๋ยวเราไปพักสายตากันสักครู่นะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันต่อนะคะ ชมกันต่อใน EP 2 ในการเที่ยวตัวเมืองน่านนะคะ จะพาเพื่อนๆไปเที่ยวถนนคนเดินค่ะ ชมกันแบบเพลินๆ พร้อมกับเพลงเพราะๆกันไปเลยทีเดียวค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวติดตามกันต่อไปเลยในคลิปที่ 2 ค่ะ บ๊ายบาย
ได้ดังนี้ เป็นวจีว่ากำดีเลิศล้ำ
ขอบคุณครับได้ตรงนู้นนะครับ